จัดการ
โอ๊ยกูไปทำอะไรให้แม่มึงไอ้เหี้ย ไอ้จิ๊บหายไปช่วยกูไม่ได้แล้วล่ะ
จบไปแล้วครับกับภาพยนตร์เรื่องโหดปิดบัญชี
และนี่คือส่วนหนึ่งในการแสดงของตลกคณะโน่ แน็ก นาย วาไรตี้ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ เสียงหัวเราะทุกคนนะครับคือความสุขของพวกเรานะครับผมก็ต่อไปมาฟังเพลงกันเลยดีกว่าครับเพลงนี้เนี่ยจะเป็นเพลงที่ คนถ่ายทอดเนี่ย เขาได้เก็บงำชีวิตของเขามาเป็นระยะเวลา สามปีเต็มๆครับในสามปีนี้ผมเชื่อว่าเพลงเพลงนี้ใครร้องก็ไม่เหมือนเขาท่านผู้ชมอาจจะฟังจากที่อื่นมาแต่คือถ้าหากว่าคนนี้ร้องเนี่ยจะเป็นอะไรที่อินมากถ่ายทอดแบบอารมณ์ที่ลึกซึ้งนะครับเขาไม่สามารถเข้าบ้านได้มาเป็นระยะเวลาสามปีที่เขาผ่านมา ซึ่งเขาก็รู้ตัวครับว่าเขาทำตัวเองเขาไปมีบ้านเล็กบ้านน้อยจนต้องไปขออาศัยบ้านเพื่อนนอนบ้านน้องนอนบางทีไปนอนคุยกับหมาน้องเขาชื่อไอฮีโร่ บางทีคุยโทรศัพท์บ้างอะไรบ้างสุดท้ายครับเก็บเรื่องนี้มาเป็นชีวิตทำให้ถ่ายทอดบทเพลงนี้ในวันนี้ เชิญพบกับนักร้องที่ท่านรอคอยครับ นักร้องคนนี้เป็นใครไปเสียไม่ได้ พบกับ โสดาราฉายครับผม
มึงอย่าเอามันออกมากินกระท่อมให้คนดูอ่ะ
พบกับพี่นายเดอะคอมเมดี้
เขาร้องเขาร้อง
เอาเชิญครับเชิญเชิญ
ฟังครับผลงานเพลงนี้ทุกท่านก็เคยฟังกันบ่อยๆครับ ฝากไว้ด้วยครับขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีบิ๊กซีครับ พร้อมด้วยปุ๋งลุงอรุณ ที่เมตตาพวกเราทีมงานสองเทพบุตรสุดที่รักครับ
ฟังเสียงเพลงจากน้องนายเดอะคอมเมเดี้ครับ
ค่ำคืนนี้ขอ ใส่นอน สักคืนพอพรุ่งนี้ตื่นพี่ก็ จะลาเจ้า ไป พี่คนมองมินพระถิ่นมา ไกลขอเพื่อนชายข้าได้อาศัย โปรดเห็นใจสา ริกา ค่ำคืนนี้พี่ไรที่สุขหัวนอนขอเพียงพักผ่อนสักคืนเถิดนะแก้วตา เพียงอาศัยค้างสังสางพี่ก็จะลา สงสารสาริกา พี่มาควรคำคำวอน น่าสมเพชโอ้
เพ ศโอ้ยนาเวทนา โอสาลิกาเวลานี้ไรรังนอน ไม่ได้นอนเตียงขอชายคาเคียงบางงอนพอพรุ่งนี้เช้า
คุณพ่อเอกชัยศรีวิชัยครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ
พี่ก็ จะจรจำลา ต้องพอพิน บอยบินด้วยใจอาวรณ์ ลาที่พักผ่อนไปก่อนเถิดสา ลิกา เพราะขาดที่ไม้ ขาดร่มไม้ขาดชายคา
ขาดทั้งคนจะเมตตา ให้สาริกาพัก นอน
เป็นการรำที่สวยงามมากครับท่านผู้ชมครับ นี่คือพระเอก สุดยอดจากลุ่มน้ำโพนะครับ โอ้โหเดี๋ยวตกเวที
ขอบคุณมากครับแม่ ขอบคุณครับ
สุดยอด
ต้องโพพิน โบยบินด้วยใจอาวรณ์
ขอบคุณมากลูก
ขาด พักผ่อนไปก่อนเธอสาริกา
ขอบคุณมาก เพราะขาดที่ไม้ ขาดร่มไม้ขาดชายคา ขาดทั้งคนจะเมตตา ให้สา ลิกา พัก นอน
นี่คือพ่อเอกชัยศรีวิชัยครับ และน้องนายเดอะคอมเมเดี้ยน
เสียงปรบมือกับพระเอกชัยศรีวิชัยหน่อยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณผู้มีเกียรติขอบคุณมากๆไม่นึกไม่ขวัญนะครับว่าผมจะได้รางวัลกับเขาด้วย แต่ว่าดีใจนะครับที่พี่น้องแฟนๆลิเกของลูกชายทุกๆท่าน
ครับ
ยังให้ความเมตตา วันนี้ต้องบอกว่าขอบคุณห้างบิ๊กซีนะครับครบรอบ ยี่สิบหก ปีแล้วสำหรับบิ๊กซีครบรอบวันเกิด
ครับผม ครับพ่อ
นะครับได้จัดงานยิ่งใหญ่วันนี้พร้อมทั้งผู้อุปถัมภ์ของเราหลายๆเจ้าหลายๆท่านนะครับอย่างเป็นปุ๋ยรุ่งอรุณหรือว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์สินค้าที่มาวางเปิดบูธข้างหน้าล้วนแล้วแต่เป็นผู้ใหญ่ใจดีที่คอยสนับสนุนนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงโอ้โหวงดนตรีไม่น่าเชื่อสวัสดีลูกสวัสดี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  โอ้ วงเล่นแน่นมากเลยวันนี้นี่จะเป็นโมเดล
เล่น ครับ
สำหรับที่จะไป ทัวร์คอนเสิร์ตของห้างบิ๊กซีทั่วประเทศ
ครับพ่อ
เราจะไปใต้เราจะไป ยะลา
ไปไปสักแค่ประจวบก็พอมั้งครับพ่อ
เฮ้ยเอ็งไปกลัวทำไมที่โน่น
อืมอย่าถามว่ากลัวทำไมพ่อยังไม่ไปเลยอะ
พ่อไปลูก
พ่อไปปะครับ
ไปไปยะลาปัตตานีนราธิวาส
โอ้โห
ตรงไหนที่มีห้างบิ๊กซีเราไปหมดเลย
ไปทุกที่
แต่พ่ออยากให้เธอไปที่หนึ่ง
ที่ไหนครับพ่อ
ปานาเละ อันนี้จะปลอดภัยมากลูกคนทางโน้นเขาคิดถึงแล้วเขาอยากจะเห็นมากลูก
อืมบอก
อยากดูพี่นายเขาบอกว่าอยากดูพี่นายมากเฮ้ยกูนึกถึงโอกาสจังหวะนั้นนะ
อือหือ
ฟันอยู่คนละที่กันเนี่ยอือสวยงามมากลูก
คนจะไม่ตายเพราะระเบิดอาจจะตายเพราะฟันผมไปทิ่มเขาหรือเปล่าพ่อ แรงฟันมันแหลมมาก
ไม่ขนาดนั้น <laughs> ไม่ขนาดนั้นเดี๋ยวตอนนี้เราจะยังมีโชว์ต่อนะ
มีโชว์
มีโชว์ต่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตท่านผู้มีเกียรติวันนี้ผมอยู่นานเลยแหละยังมีลูกชายจากภาคใต้มาอีก
โอ้มากันเยอะ
มีลูกชายจากภาพยนตร์เรื่องอีหลาเอ๋ยที่จะเข้าฉายวันที่ ยี่สิบหก นี้นะครับน้องตุมตามยุทธนา
ครับผม ครับพ่อ
คนนี้ออกมาหน้าเวทีแล้วโอ้โหเซ็กซี่มากลูก
สุดๆเลยครับพ่อ
โอ้วันนี้แต่งตัวมาเต็มยศบอกพ่อไหนว่าเป็นพ่อไหนว่าเป็นงานภายใน ไอ้ตุมตามก็ใส่มาเป็นเสื้อคอเต่าปิดคอมาเลยวันนี้เดี๋ยวจะได้เห็นน้องตุมตาม
<laughs> สบายสบาย
หลังจากนั้นจะได้พบกับลูกชาย
ครับ
เจ้าของ ต้องบอกว่าเดี๋ยวเป็นปักใต้เนาะโนราแต่เขาแสดงหนังเยอะ
โนรา โอ้คนรู้จักอยู่แล้วพ่อ
ก็มนรักดอกผักบุ้ง
ครับผม
ล่าสุดนี้ก็เป็นพระเอกนะครับสวัสดีลูกมนรักดอกผักบุ้ง
อ่า
อ่าแล้วก็คนเหนือคนเพิ่งจบไปทางช่องเจ็ด
โอ
โอ้ละครเขาเยอะกูก็ยังจำไม่ได้ว่าละครเขาเรื่องอะไรบ้าง
้ ละครเยอะ
น้องไพศาล
ไพศาล
เป็นเพื่อนเพื่อนพวกเธอทั้งหมด
ก็พี่ๆน้องๆกัน
วันนี้เป็นการรวมกลุ่มลูกพ่อเอก
ถูกต้องครับพ่อ
มีน้องนกพงศกร
โอ้โหนี่ลูก
เจ้าของหมอลำวงนามวิหก
นกพงศกร
โอ้โหคนนี้เวลาเวลาลำปุ๊บเนี่ยโอ้โหลูกเออเจ้าประคุณลุนช่อง
เมื่อตอนหัวค่ำพ่อยังไม่มาถึงเขาเอาแดนเซอร์มาสี่สิบกว่าชีวิตเต้นบนนี้
ชิบหายจะเต้นกันยังไงวะเนี่ย
จริงๆพ่อ
วงเขาใหญ่มาก
ใหญ่
หางเครื่องเขาร้อยกว่าคนเอาข้าวเหนียวมาหนึ่งกระสอบปลิบ
อืม
หลับตาปุ๊บเดี๋ยวลืมตาเหลือสองเม็ด
เขาทานข้าวเหนียวเป็นของอยู่ปกติอยู่แล้วไง
คือมันเยอะจัดไงคนเยอะจัดกูไปนั่งหลังเวทีกูอ้วกแตกเลย
ทำไมพ่อ
เมาคน
คนมันเยอะ
โอ้มันเยอะเกินเลยของเขาเยอะมากๆเลยพร้อมแล้วใช่ไหมครับเอาละครับท่านผู้มีเกียรติครับ
พร้อมครับ
ช่วงต่อไปนี้ผมขออนุญาตนะครับสมมุติว่าเดี๋ยวผมออกมาใหม่ผมไม่ได้ตังค์เลยนะฮะยังสมมุติว่ายังไม่ได้นะฮะ กูพูดเหมือนกูขอไหม
ไม่ได้พูดมันขอหรอกคนดูเขาฟังรู้ว่าระดับพ่อเอกชัยศรีวิชัยไม่ขอใคร
ใช่
ถ้าไม่ร้อนเงินจริงพ่อก็ไม่มาวันนี้
ใช่ลูก มาวันลูกวันวันไหว้ครูลูกต้องมา
ไว้แต่พ่อต้องไปกับผมทุกจังหวัดนะ
ไปทุกจังหวัด
ต้องอยู่กับผมนะ
แต่แน่นอน
อยู่เคียงข้างกันเลย
โอ้โหกูข้างมึงไม่ได้
ถ้าเมื่อก่อนอยู่ติดกันไม่ได้แต่ตอนนี้อยู่ใกล้กันได้แล้ว
อ่า ได้เลยใช่ไหมลูก
หนูเป็นคนดีแล้วอะวันนี้ผมบอกให้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงพูดเพราะคนข้างหน้าหรือเปล่า
ไม่เกี่ยว
ไอพี่นายมึงอะเรื่องเยอะ
คนเรามันก็ต้องรักดี
เอาเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาเผาลูกกัน
เดี๋ยวค่อยมาเผา
อ่ะ
วันนี้ผมบอกก่อนเลยว่า
โชว์โชว์อะไรต่อ
โชว์วันนี้ตั้งใจมาโชว์ให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดนนทบุรีและจัดโชว์มาให้กับบิ๊กซีโดยเฉพาะ และผมมาเซอร์ไพรส์พ่อด้วย
เออ
พ่อดูโชว์นี้โชว์นี้ลูกๆตั้งใจทำให้พ่อเห็นว่าพวกเราทำได้ขนาดไหน
ว้าว เสียงเสียงดังๆได้ยินดังๆสักครั้งนะครับท่านผู้ชมครับ การดูลิเกเราเปลี่ยนแปลงไปแล้ว
ไปแล้วพ่อ
เสียงหน่อยแล้ว
สุดๆ
มันเที่ยวมาก ประกาศเลยประกาศเลยลูกประกาศเลย
เอาเลยครับไปพบโชว์พิเศษจากพวกเรานกเนนกเนนกชื่ออะไรนะตึกงานเราชื่ออะไรนะ โน่เน็ก เมื่อกี้พูดถึงไอ้นกนกที่อยู่ในปาก
No
โน่
แน็ก
เน็กนายวาไรตี้โชว์
เชิญครับ เสียงหน่อยแล้ว
ชมชุดนี้ครับ จากน้องปุย ในเพลงคิดถึงครับ